สวัสดีค่ะ ก็วันนี้นะคะเราจะมารีวิวนะคะ เล่น สองอย่างนี้นะคะ ก็วันนี้นะคะเราจะมาเล่นของเล่นนะคะ เป็นนี่ค่ะเลโก้น้องหมานะคะ ตัวนี้ กล่องนี้จะไม่ค่อยเหมือนกล่องอื่นตรงที่สามารถทำเป็น10ตัวก็ได้หรือ1ตัวก็ได้นะคะ กล่องอื่นนี่จะมีแค่แบบตัวใหญ่ตัวเดียวนะ แต่ว่ากล่องนี้จะเราทำ10ตัวหรือ1ตัวก็ได้ วันนี้เราขอเลือกทำเป็น10ตัวนะคะ เพราะว่ามันแตกต่างจากกล่องอื่นนะทุกคนเราเลยทำเป็น10ตัวดีกว่าน่ารักดีนะคะ ก็ ไปเล่นกันเลยจ้า ค่ะแล้วก็มาดูในกล่องกันเลยนะคะ คือเราเก็บไว้นานมากนะทุกคน เพราะว่าเรารอได้ตู้โชว์นะคะ ถึงจะเล่นเพราะว่าเรากลัวขี้ฝุ่นเกาะ ในกล่องก็จะมีเลโก้มาให้แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะเป็นอันนี้จะเป็นคู่มือของตัวใหญ่นะคะทุกคน คู่มือตัวใหญ่ แล้วก็มี คู่มือตัวเล็กนี่ มีของน้องตัวเล็ก แล้วก็ขอเก็บคู่มือตัวใหญ่เลยนะคะเพราะเดี๋ยวจะทำคู่มือของตัวใหญ่ก็ไม่มีอะไรเลยนะคะ ค่ะ แล้วก็มาแกะนี่กันเลย อุ๊ย อะไรอ่ะ อ๋อ อันนี้คือที่แงะนะคะ แบบว่าอันไหนต่อผิดก็แงะออก มันไม่มีบอกอะทุกคนว่าเราต้องแกะอันไหนก่อนอะอันนี้ นี่ค่ะก็คือเทออกมาหมดแล้ว จะเล่นทันไหมอะทุกคน เราจะพยายามเล่นให้ครบ10ตัวนะคะ เราจะเล่นให้ครบ10ตัวนี้นะคะ เราเริ่มที่ตัวแรกกันเลยนะคะ ขอเวลาแยกแป๊บหนึ่งนะคะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็แยกแล้ว แล้วก็ไป ทำกันต่อเลย มาทำตัวต่อไปกันเลย ก็ไปต่อตัวที่3กันเลยนะคะ วันเดียวคือไม่จบจริงๆนะคะอ๋อทุกคนจะบอกว่าเลโก้ตรงนี้นะคะ เราได้แยกเป็นกล่องๆไว้แล้วนะ กล่องละตัวเลย เมื่อยไม่ไหวแล้วนะคะทุกคนไปต่อตัวที่5กันเลย ตัวนี้นะคะ ค่ะแล้วก็มาต่อตัวต่อไปกันเลยนะคะ แล้วก็มาเปลี่ยนสถานที่นะคะ แล้วก็หาเพื่อนช่วยต่อนะคะ เพราะว่าเราต่อคนเดียวก็คือ ไม่ไหวเนาะต่อตัวที่6นะคะ ต่อตัวที่6กับตัวที่7ไปดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวนึง กดดังเลยคือน้องไปเอาของกินนะคะทุกคน ก็เรามาต่อตัวที่8กันเลยนะคะ ก็จะเห็นว่าผ่านไปหลายวันมากค่ะ เล็บเราไม่มีอะไรเลย ก็ไปทำกันเลยค่ะอุ้ย ค่ะ ก็เราทำได้ทั้งหมด8ตัวนะคะ คือเราทำไม่ไหวจริงๆทุกคน เช้าเราไม่มีเวลาทำนะคะ เพราะว่า เราตอนนี้เราทำห้องของเราอยู่นะคะ เป็นห้องของเราเอง ตอนนี้เพราะตอนนี้เรานอนรวมกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ ก็ กำลังวุ่นๆกับห้องอยู่นะคะ ก็เดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วยังไงเดี๋ยวจะมารีวิวห้องของเราให้ทุกคนดูนะคะ เราก็มาดูน้องหมากันเลยว่ามีพันธุ์อะไรกันบ้างนะคะ ค่ะตัวแรกค่ะ ตัวนี้น่าจะเป็นมอนทิสนะคะ น่าจะเป็นมอนทิสนะคะทุกคน เพราะว่าเราไม่ได้ทำ2ตัวนะคะ คือตัวนี้กับตัวนี้ ตัวนี้น่าจะเป็นพุดเดิ้ล นี้จะเป็น มอนทิสนะนี่นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ทุกคนน่าจะเป็นชิบะเนาะ น่าจะแหละ นี่ละชิบะ น่าจะชิบะ นะคะ ต่อไปนะคะ ตัวนี้น่าจะเป็นคอกี้นะคะ ทุกคน คอกี้จะตัวสั้นๆหน่อยใช่ไหมนี่นะคะ ต่อไปตัวนี้นะคะ น่าจะเป็นโดเบอร์แมนนะคะ ใช่แหละ แล้วว่าใช่ที่ตอนเด็กๆหูมันไม่ได้ตั้งอะทุกคน แต่ว่าเหมือนเขาเอามาหนีบให้มันตั้งอะตรงนั้นเป็นอย่างนี้ อย่างนี้ ต่อไปตัวนี้เลย น่าจะเป็นไซบีเรียนนะคะ นี่ ถ้าทุกคนคิดว่าเราบอกไม่ถูกนะคะ ก็สามารถเม้นบอกกันได้นะว่าไม่ใช่ตัวนี้คืออะไรอะไรอย่างนี้ได้นะคะ เพราะเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ นี่ ต่อไปตัวนี้นะคะ ตัวนี้เราไม่แน่ใจเลยอะทุกคนว่ามันคือตัวอะไร ปั๊กไหมหรือไม่ก็พิทบูหรือไม่ก็แบบบ็อกเซอร์นะคะ ไม่แน่ใจเลยแบบมันสามารถไปได้หลายอย่างมาก ปั๊กก็แหละเพราะปั๊กมันหางสั้น มั้งนะไม่แน่ใจ ค่ะ ก็ตัวนี้น่าจะเป็นดัชชุนนะคะ นี่หรือเราเรียกอย่างว่าหมาไส้กรอกนะคะเพราะว่าตัวมันยาวมากทุกคน แล้วหูมันก็ยาวด้วยนะน่ารักมาก ชอบที่เขาทำมาแบบได้เหมือนของจริงอะสามารถทำให้เราเดาได้ว่าหมานี้พันธุ์อะไรนะคะ ตัวสุดท้ายค่ะ นี่บีเกิลนะคะ นี่น้องน่ารักไหม นี่นะ ค่ะ ก็สำหรับวันนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ